สวัสดีครับครับวันนี้นะครับที่วัดหนองบัวสันตุนะครับ ก็จะมีพิธีบุญข้าวสากตามประเพณีที่สิบสองของ ชาวอีสานนะครับวันนี้หนองบัวสันตุเฮ้านะครับหนองบัวสันตุเจริญสุขก็ คึกคักคือกันครับเอ่อเป็นมือ บุญข้าวสาก มีความเชื่อ ทำบุญหาอุทิศหาผู้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับนะครับ โอเคครับดูบรรยากาศครับ ครับผม ในขณะนี้ครับกำลังจะเริ่มพิธี บุญข้าวสากนะครับเนาะโดยพ่อสิงห์ เป็นผู้นำพิธีนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ เย มะยังพันเต
อันนี้ อันนี้ยังก่อนบัด อันนี้ยังก่อน อันนี้ยังก่อน
แต่เดี๋ยวมาไอ้ ถวายคนนั่นเพิ่นเพิ่นสับเปลี่ยนของทาง
อ๋อ อืมบริษัทเป็นก่อสร้าง อ๋อครับ ก่อสร้างว่าสับเปลี่ยนกัน
ครับ เปลี่ยนไฟฟ้า แล้วก็แก้แก้ ห่อข้าวใหญ่ออกใส่ถาดไว้
อ๋อ
เอาไปโล แค่ให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นลูกเป็นข้า ญาติโยม พนมมือไว้ทุกคนหันหน้ามาทางที่เด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต อาวาเตสะภะคะอัมหากังสะปุณณันโต
หลวงพ่อ
เอาใส่ดีแล้วเนาะ
ครับ
เอาแรงออกเป็นที่วันเตอร์ เขาตารับก้อนแล้วนี่ให้ไปแก้ แก้ห้องเขาในนี่ แก้เขาจะแก้เอาเนี่ย แก้เอาที่สองบอกมาถวายพระผู้เขาน่ะผู้เขาผู้สามน่ะมาถวายหลวงพ่อ เมื่อนี้ให้เขารับของ มามาครับ ส่วนหนึ่งกับญาติพี่น้องส่วนที่สุดท้ายก็คืออะไรพวก นี่คือสัตว์ที่ตายไป จะเฝ้า จะเฝ้า รับพรกันแน่ รับพรหรือไม่รับพรยะถาปริวะหังปุระปริปุเรนติ สัพพลังเอวเมวะอิโตทินังเวทานังอุปกปปติอิตัง
เอาไปหยาดมองย้ายมันก็ได้ดอก
แก้แล้วแก้แล้วอ่ะ ย้ายภาษาเด้อย้ายได้เด้อ ย้ายภาษาได้แล้ว ท่านจงพอนี่ท่านจงมีสีของย้ายภาษาเนี่ย
อืม
สีของเกี่ของเนี่ย
ครับ
ไปบอกมาแก้คนให้
ครับน้องใหม่ครับ
ให้ละให้ลงให้ละ
สวัสดีสวัสดีเฮ็ดคลิปบุญข้าวสากครับ
กินแล้วบอกไปกิน มาเปิดต้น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 
ครับไปถ่ายคลิปไปประเทศบุญข้าวสากเฮ็ดบุญนั่นหยังก็คลิปบุญข้าวสาก ลงเนาะแม่ ครับครับผมกำลังติดตัดต่อเดี๋ยวถ่ายไปก่อน ครับตอนนี้ก็สิมียายข้าวสากนะครับ โอ้พี่หนูไหมเดี๋ยวย้ายไป โอเค ครับมีการย้ายข้าวสากนะครับเนาะ ยายบ่นี่หรือจะเอาไปใส่
แล้วเหรอค่ะนี่
โอ้แล้วเหรอครับเปลี่ยนกันแล้ว โอ้ครับมีการย้ายก่อสร้างแลกเปลี่ยนกันครับสวัสดีครับ เออมีการว่าง เออนี่นี่เปลี่ยนนี่
ครับ
มีการแลกเปลี่ยนย้ายก่อสร้าง
เปลี่ยนอีกก็ได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆตัว เออ
มาลุงตุ้งติ้งแล้วล่ะ ครับโอ้เอาเอายายให้พ่อให้เมียเด้อ ครับ เอายายยายยายขึ้นว่ายายก่อสากครับ ครับอืม เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วครับอืม ขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ให้ห่อใหญ่ เขาห่อน้อยอันนี้ห่อน้อย ที่ ครับเด้อ บรรพบุรุษผู้ล่วงลับผู้เป็น พ่อเป็นแม่กับว่า ครับเอาเอิ้นหาเอิ้นหาเด้อบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ มื้อนี้มือบุญข้าวสากโอ้โหบรรยากาศครับ
ได้ได้เบิด ได้ ผลไม้ล่างไม้
อืม ทั้งนี้โอนเงินไปให้ยายทั้งพุ่นละละ พี่พ่อพี่แม่อยู่ทางหน้าเสือกทางร้อยเอ็ด เฮ็ดบุญร่วมๆไปทั้งวันแล้วก็แล้วเนาะเออเอายายบัดนี้โอ้นี่ครับนี่ประเพณีบ้านเฮา บุญข้าวสากบุญเดือนสิบเนาะ น้องเขาไม่คือว่ายาย <laughs> สวัสดีจ้าลูก เออโอเคนะครับนี่
ตั้งให้เขา
เอิ้นเด้อเอิ้นหาเด้อ <laughs> สวัสดีครับท่านพ่อท่านพ่อเลขานะครับ
ครับ มาเด้อ
เอิ้นหาเอิ้นหา ครับผม เลี้ยวไปนั่งคอมอแกแม่ถ่ายอยู่เจ้าน้อยอยู่ลงมา เออ มีอย่างแนว มักมักอันใดก็เอิ้นเพิ่นเข้ามาเด้อ
หลายอย่างหลาย
เออเพิ่นมักส่งท่านส่งมาเนาะครับอืมมื้อนี้มื้อบูชา บรรพบุรุษ พ่อแม่ผู้ล่วงลับ เออ เป็นจังได๋ทั้งพี่เพิ่นลงมาแหน่ไป โอ้เพิ่นมาถ่าแต่เช้าเลยเนาะแม่งอีพ่ออีแม่เพิ่นก็สิได้กินคัก มื้อนี้ล่ะเอาเอาเอิ้นหาเอิ้นหา
ไปกับแม่ใหญ่ธรณี
กินยิ้มแล้วก็ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยตัวเนาะเออ ครับโอ้โห
คนมาถ่ายรูปก็ให้ร่ำรวย
สาธุสาธุสาธุครับ